หลังจบจากงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างดี และด้วยกระแสที่เป็นเชิงบวก ทำให้มีการเปิดตัวบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าหน้าใหม่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนาม ที่ได้เริ่มแบรนด์รถยนต์ของตนเองอย่าง VinFast และแม้ว่าในช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา VinFast จะไม่ได้นำรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองมาร่วมโชว์ตัวในงานบ้านเรา แต่พวกเขาเตรียมมุ่งสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า เนื่องจากแบรนด์รถยนต์ดังกล่าวนั้นได้ยื่นเอกสารเตรียม ไอ พี โอ บนกระดานหุ้นสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อย เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้คาดการณ์ว่า VinFast จะสามารถระดมทุนได้มากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกจุดสาม หมื่นล้านบาท ซึ่งจะเป็นทุนสำหรับใช้ในการสร้างโรงงานใหม่ในนอร์ทแคโรไลนา โดยบริษัทตั้งเป้ายอดขายในสหรัฐอเมริกาไว้ที่ หนึ่งจุดหก แสนถึง หนึ่งจุดแปด แสนคันต่อปี จากนั้นเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ซี อี โอ ของ VinFast ได้อัปเดตว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อส่งไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาและยุโรป โดยเริ่มจากรุ่น VinFast วี เอฟ แปด และนอกจากการเตรียมตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว VinFast ยังได้ลงทุนด้านการพัฒนาแบตเตอรี่โซลิดสเตท โดยทางค่ายมีความร่วมมือกับ StoreDot สตาร์ทอัพด้านนาโนเทคโนโลยีสัญชาติอิสราเอล Gotion High-Tech หนึ่งในผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ในประเทศจีน และ ProLogium บริษัทแบตเตอรี่ของไต้หวันที่กำลังมีการพัฒนาแบตเตอรี่โซลิดสเตท และเตรียมจะนำมาใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับ ProLogium นั้นก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และได้ยื่นจดสิทธิบัตรมากกว่า ห้าร้อย รายการสำหรับเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Solid State บริษัทได้ลงนามในข้อตกลงกับ Mercedes-Benz ในเดือนมกราคม เพื่อพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State และวางแผนที่จะเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่ Solid State ขนาดใหญ่แห่งแรกในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และด้วยที่ VinFast เป็นหนึ่งในพันธมิตรหลัก ก็จะได้รับอานิสงส์ด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของ ProLogium ด้วย ซึ่งทางวินเซนต์ยัง หัวหน้าผู้บริหารและประธานของ ProLogium Technology ได้กล่าวว่า พวกเขาเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีแบตเตอรี่รายใหญ่ ที่มีความสามารถในการผลิตที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว โดยบริษัทพร้อมแบ่งปันเทคโนโลยีกับพันธมิตร เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานและปลอดภัยยิ่งขึ้นร่วมกัน อย่างไรก็ตามข้อมูลแบตเตอรี่ใหม่ที่จะถูกใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า VinFast นั้นยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาโดยในปัจจุบัน VinFast วี เอฟ แปด ใช้แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลขระยะทางโดยเฉลี่ยของรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน และหากในอนาคต VinFast มาพร้อมกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Solid State จริง คาดว่าจะสามารถสร้างความโดดเด่นของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเวียดนามในตลาดได้ อย่างน้อยก็ในบ้านเกิดของตนเอง